เข้าเฟรมมา
Action
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่
ที่ที่สุพรรณิการีสอร์ท บอกว่า
นครนครยิ่งรัก
แม่งโอ้
แม่
ไอเหี้ยกระจอ
Hello ขี่เลยไปเลย
มึงถ่ายวิดีโอ
เออ ไปยังออกไปถนนกัน
ไป มองทางเลยสิสัตว์
ตายครับ โอ้เอาใหม่เอาง่ายๆเลย โอ้โห โอ้ เตีย
เย็ดโหจังวะ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
สุพรรณิการรีสอร์ทนครนายกนะครับต่อไปเราจะไปน้ำตกนางรองพวกเราจะทำอะไร
เอ้ยใช่เหรอ
อะไร
น้ำตกสาริกาไม่ใช่เหรอ
โปรดติดตามตอนต่อไป
น้ำตกสาริกาไม่ใช่เหรอ
นางรองไอ้สัตว์
เอาละ
นางรองมัว
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราเป็นบ้านไพ่ปริศนา
ฮัลโหลสวัสดี
วันนี้เราอยู่กันที่น้ำตกนางรอง
แล้วนางหลักอยู่ไหนอะ
แล้วนายรองอ่ะ
ไม่รู้กูเป็นพระเอกอะมึงเป็นพระรองไป
กูมั่นใจในรองเท้ากูเว้ยแม่งเกาะถนนดีเยี่ยม ป๊าบ โดดลงมาทำไมวะ พี่พวกน้ำไม่ไหวจากห้องน้ำว่าอย่า
ไม่ไม่เคยมีรูปกูอยู่ในเนี้ย ไม่สนนะอยากเซลฟี่ สวัสดี กูมีรูปแล้วนะโคจิมิ
มีอะไรนะ มีโรค
รูปรูป แบะแบะแบะ มาเดินนำไปเลยถ่ายแต่กล้องบ้างไม่ไม่แต่ว่าบางทีมันหยุดเองนะเว้ยรู้ป่ะ ถ่ายอยู่ว่าวะ ถ่ายอยู่ใช่ไหม
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดนัดนะครับ ก็ตอนนี้ก็เวลาตอนเย็นๆแล้วก็มาหาอะไรกินกัน
เฮ้ยขนมจีนเยอะมากเลยน่ากิน
ไอ้เฮ้ยบุ๊กยืมตังค์เลยดิไม่มีตังค์
ไม่ได้บอกตังค์มาเหมือนกัน
อยากกิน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 
แต่ไม่ยืมตังค์หน่อย
ได้
รีวิวรีวิว
เรามีพันเดียว
ห้องกินเลยร้อยเดียวพอแล้ว
แหนมแหนมปลากาย
เฮ้ยเดี๋ยวมึงช้ากูจะรีวิวเองเว้ย
เป็นไงรสชาติ
ได้ได้
ไม่อร่อยได้ไงว่าหน้าร้านเขาอะต้องอร่อยอยู่แล้ว
เดินไปหลังร้านหลังร้านหรอครับ เอาไปยอกับโหระพาอย่างละกระทง
ห่อหมกครับ มีห่อหมก กินอะไรอยู่
น้ำส้มกับ
อะไรอะ
อืม แหนมป่า
ซื้ออะไรมา
ข้าวแต่
เย่
ที่บ้านนะครับไม่ได้กิน
ซื้อน้ำแดงซื้อไก่ซื้อโครงไก่ให้หมา
อะไรนะ
ให้หมูหยอง
ซื้ออะไรมานะ
โครงไก่ไง
เท่าไหร่อะซื้อมาเท่าไหร่
สามสิบ
สามสิบ โอชิตมีใจดีสุด
เฮ้ยถ้าอยากได้ของไม่มีตังค์ทำไงวะ
ต้องฟังคนเดียว
ไม่ไม่ผมไม่
ไม่ทำไม่พอว่ะ
โอ้ยมันไม่ลองแล้วอะ
สวัสดีครับนี่เรียกว่าสไปเดอร์แมนมีชุดอุลตร้าแมนสองตัว ก็อยากเล่นมากครับแต่ด้วยจำนวนอายุแล้วเขาไม่ให้เราผ่าน
อยากเล่นมาก
จะเล่นไปกัดไอหัวตัวเนี้ย
กัดอีบ้า
น่าจะเอาไปทอด เอาไปทำครีมแซลมอนได้
ท้ายไว้พิมพ์เซลฟี่ นี่หล่อสุด เซเว่น
หล่อมากผม
แข็งสองถุงเลย
พอแล้ว
เอา
ไม่กูไม่เอากูพูดให้มึงฟังว่ามึงซื้อของมึงเลย เดี๋ยวมึงจะเอา
เราก็รอเพื่อนไปซื้อของที่เซเว่นครับ
เราไงต่อ
แล้วเราก็จะกลับรีสอร์ทไปกินข้าวเย็นกัน
อืมวันนี้ซื้อของมาเยอะมากดูสิ
ใช่ครับ
มีของเต็มไปหมด
นี่แล้วนี่ด้วย
นี่เอ้ยนี่ไม่ใช่นี่ชุดเก่าผิดนี่ต่างหาก ข้าวของเรา มีของในมือเฟรมอีกเราตีกล้องหน่อยเฟรม สัมภาษณ์เฟรมว่าอะไรเฟรมวันนี้โดน headshot ไปกี่นัดครับ หลายนัดวันนี้เฟรมเป็นผู้ที่อยู่ในสนามนานที่สุดนะครับทุกคน
ร้องเพลงไง
เกียโทโอโอโทโร่โทโร่
โอโทโร่พ่อมึงโอโทโร่มึงปาดีไปคุย
โลโล่ไอ้สัส
ไม่รู้อ่ะเพลงมันยาวอ่อน
มึงอยากให้กูเห็นให้มึงเห็นมึงร้องมัน กูไม่เคยร้อง ถ่าย เอ็ม วี นี่นี่นี่ถ่าย เอ็ม วี รอสัตว์ นี่น่ารอ วันนี้นะครับ
แตงโมลืมหยิบน้ำแข็งมาจากเซเว่น
โม โมลืมหยิบน้ำแข็งมาจากเซเว่นที่ซื้อ
ดังนั้นเราต้องแข่งกันไปเอาครับ
แข่งกันห้องเหรอไป เฮ้ย
พรุ่งนี้ค่อยมากิน
ไปแล้ว
นี่ครับไก่ทอด ห้าดาว
เฮ้ยวันนี้ ไม่ถ่ายกูถ่ายกู
แตงแตงแตงกวา
ครับผมวันนี้จะมารีวิวอาหารเย็นนะครับก็
วันนี้รีวิว อันนี้มีเซลเบียร์โซฮังกี้ปะเนี่ย
เริ่มต้นด้วยอย่างแรกครับ อ่า อะไรนะ
หมูสเต็กสามร้อย
หมูหมูตัดเซะ หมู <laughs> หมูสเต๊ะ รีวิวโดยซัน
อ่า
เต็มสิบให้
อร่อยครับอร่อย
กินให้หมดมาด้วยครับ
กินคู่กับ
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 อาจารย์
น้ำสลัดน้ำสลัด
เขาเรียกว่าอาจารย์ ไม่เอาพริกแตงกวา
อ่า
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 รีวิวรีวิว
สิบสิบ
โอเค
จานต่อไปครับหมูปิ้งเทวดา
ต้มอยู่ไหน ต้มอยู่ไหนวะ
หมูนี่เลี้ยงด้วย
หมูคุโรบุตะหมูคุโรบุตะเลยนะครับ
ลำข้าวชั้นดีหมูคุโรบุตะนี่ชิดซ้ายไปเลยอันนี้มัน ชิบหาย ไม่ต้องไม่ต้องกินแล้ว
<laughs> มันด้วยน้ำมันเลยนะครับ
ต่อไปต่อไปตอนนี้ครับอันนี้เป็นดูโอครับมากันเป็นคู่ดูโอ
ตั้งชื่อตั้งชื่อ
อ่าลาบสองพี่น้องดูเหล็ก
ฮะ
ว่าดูเหล็กเลยวะ
ทำไมดูเหล็กวะ
ดูคล้ายๆดูโอช่างแม่งเถอะก็ลาบหมู
ดูเหล็กกับโรเล็กเปล่า
อันนี้ลาบป่า อ่า รีวิวรีวิวอันนี้อันนี้
กินต้มไปเลย
อันนี้ห่อหมกจากดาวอังคาร
ทำไมต้องดาวอังคารเพราะมันบุบๆเลยอะ
กะทิ กะทิคั้นมาจาก โคโคนัท ใน วิมานพระอินทร์
โคตรแข็งเลย
อะไรของมึงวะเนี่ย
เมาแล้ว เพอเจอร์ละ
ไอ้เหี้ยเมาแล้วเนี่ย
ว่าเป็นเพอเจอร์จานเนแล้วตอนเนี้ย
อันนี้ ไอ้เหี้ยอะไรนะอันนี้มันคืออะไรใครซื้อวะ
ไก่ต้มน้ำปลา
ไก่ต้มน้ำปลา
แม่โขง
อ่าน้ำปลาไม่ขง
แม่โขงมันเล่า
น้ำปลาต้องมาจากปลาทะเล
ทองปลาทองส้มปลา
ไก่ต้มน้ำปลา
จริงๆอ่ะ กูแบบฆ่าฆ่าฝั่งเนี้ยหมดเพราะกูแค้นมากเลย
กูว่าไอ้เหี้ย
ฆ่าซัน ฆ่าซันด้วย
เฮ้ยกูเปลี่ยนกูเปลี่ยน
กูฆ่าซันด้วย
กูโหวตไอ้เฮียซันดีกว่าเพราะว่าไอ้เฮียซันแม่งเพิ่งมาเสริมทีหลังเมื่อกี้แสดงว่าแม่งอยากเล่นต่ออีกตา
เออ
เอาพีเอาพีเอาพี
แม่งจะให้ฆ่าคนบริสุทธิ์
นี่คืออะไร จิต ไม่ใช่ดูดี อ๋อ จิตไม่ติด ใช่แล้วนี่ล่ะ จีบเท่าไหร่ก็ไม่ติด
เย้